ตำนานของมิโคชิ นยูโด มิโคชิ นยูโด MIKOSHINYD เป็นหนึ่งในโยไคที่มีชื่อเสียงในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น มันมักจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของพระสงฆ์หรือภิกษุเร่ร่อนที่สามารถขยายร่างให้สูงใหญ่ จนดูน่าสะพรึงกลัวผู้ที่พบเห็นมันโดยไม่รู้เท่าทันมักจะต้องเผชิญกับจุดจบที่เลวร้าย เรื่องเล่าในตำนาน หนึ่งในเรื่องเล่าที่เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับมิโคชิ นยูโดกล่าวถึงชายพเนจรคนหนึ่งที่เดินทางข้ามภูเขาตามลำพังขณะเดินทางยามค่ำคืนเขาได้พบกับชายร่างสูงในชุดนักบวชยืนขวางทางเมื่อเขาเงยหน้า หาขึ้นมองรูปร่างของชายลึกลับนั้นก็ขยายสูงขึ้นเรื่อยๆราวกับจะทะลุท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัวชายพเนจรจึงร้องออกมาด้วยความตกใจแต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้มิโคชิ นยูโดโจมตีเขาและปลิดชีพในทันทีอย่างไรก็ตามมีเคล็ดลับหนึ่งที่สามารถช่วยให้รอดพ้นจากมิโคชิ นยูโดได้นั่นคืออย่าจ้องมองขึ้นไปหากผู้เดินทางเมินเฉยไม่เงยหน้ามองหรือกล่าวคำทักทายแบบเรียบเฉยเช่นข้ารู้อยู่แล้วว่าจะเจอเจ้ามิโคชิทีเธอมิโคชิ นยูโดจะสูญเสียพลังและหายตัวไปที่มาและความหมายชื่อมิโคชิ นยูโดมีความหมายว่าพระสงฆ์ผู้มองการไกลซึ่งสะท้อนถึงความสามารถของ มันในการทำให้เหยื่อตื่นตกใจและล่อลวงให้ตายใจก่อนที่จะโจมตีอย่างรวดเร็วตำนานของมิโคชิ นยูโดมักถูกใช้เป็นเรื่องเตือนใจให้คนระมัดระวังและไม่ตกใจง่ายเมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งแปลกประหลาดในยามค่ำคืนโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางคนเดียวตามเส้นทางห่างไกล